กลุ่มไทยออยล์โดยนายสาวิตจิตประวัติผู้จัดการแผนกบริหารงานชุมชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน และบริษัทไทยโตไกลคาร์บอนโปรดักต์จำกัด พร้อมด้วย10ชุมชนรอบโรงกลั่น ประกอบด้วยประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน รวมถึงประชาชน ได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษาสามัคคีประจำปี 2565 ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณี เนื่องในวันเข้าพรรษา ร่วมถวายเทียนและทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีในครอบครัว ได้ทำบุญร่วมกัน เกิดความรักต่อสถาบันครอบครัว และเป็นการเผยแพร่และจรรโลงพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างชุมชนต่อชุมชน สำหรับวันนี้กลุ่มไทยออยล์ได้ร่วมกับประชาชน ร่วมกันถวายเทียนพรรษาจำนวน10วัด อีกทั้งได้นำของทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และของใช้ต่างๆ ไปส่งมอบให้กับสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญเวชจังหวัดชลบุรี สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านบางละมุง และสถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางละมุง ในการร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และพระพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานเพื่อให้คงอยู่ต่อไป
ประเพณีการหล่อเทียนถวายเทียนวัฒนธรรมก็คือวัฒนธรรมการละเล่นนะครับ หลังจากนั้นแล้ววันรุ่งขึ้นนะแต่เดิมเนี่ยเราก็จัด ขบวนนะ ให้ประชาพี่น้องประชาชนนะมารวมกันที่นี่ ก็มีการถวายผ้าครองพระพุทธรัตนมงคลสกลประชานาถมุนีเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เคลื่อนย้ายผู้คนโดยใช้รถบัสเนี่ย10 คันคันละ1ชุมชนแล้วมีชุมชน ไปถวายทุกวัดเลยนะทุกวัดทุกวัดทุกวัดให้ครบ10 วัดก็ใช้เวลา1 วันเต็มๆ แต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็งดว่ามันมี เรื่องการระบาดของโควิดเนี่ยพอในปีนี้ปุ๊บเราก็ เริ่มคลี่คลายแล้วก็ทำใหม่นะเราเริ่มใหม่ในการที่มาหล่อเทียนแล้วก็ฉลองเทียนเหมือนที่เราเคยมีแต่ในปีนี้เนี่ย จะ กระชับนิดหนึ่งเพราะเราไม่มีการแห่ไปตามวัดต่างๆนะเพื่อ ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยก็เลยทำพิธีถวายเทียน ที่หอพระพุทธเลยนะหลังจากที่เราทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์60 รูปเนี่ยก็ในเนื่องในโอกาสที่ครบ60 ปีด้วย ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วปุ๊บก็ มาเทียนผ้าครอง พระพุทธนะครับแล้วก็ถวายเทียนที่นี่เลยทุกวัดเลยนะเพื่อเป็นการกระชับแล้วก็ผู้คนจะได้ไม่เยอะนะจะได้ปลอดภัยเรื่องของการแพร่ระบาดของภัยโควิดนะครับก็สุดท้ายก็คือว่า กลุ่ม <coughs> ไทยออยล์เนี่ย เน้นในเรื่องของ การร่วมอนุรักษ์ ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น แล้วก็พุทธศาสนาที่สืบต่อกันยาวนานนะครับเพื่อให้คงอยู่ณแหลมฉบังนี้สืบต่อไป ครับขอบคุณครับ